สวัสดีครับทุกคน ก็กลับมาอยู่กับผมโตะนะ และนี่ก็คือ Soccer Manager 2020 นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็เข้าปี 2028 แล้วนะ <laughs> คลิปนี้เนี่ยผมขออัดเก็บเอาไว้สักหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ย มันคือนัดชิง FA ครับ ที่ผมเนี่ยจะได้ไปเจอกับ Huddersfield ซึ่งพูดตามตรงเลยนะ ถ้าดูจากลูกทีมของ Huddersfield แล้วเนี่ย ผมคิดว่ายังไงเราก็ควรจะชนะ แล้วผมเนี่ยก็ควรจะได้แชมป์ FA ครับสมัยที่2มาครอบครองด้วย ถึงแม้ว่าในลีกเนี่ยผมจะจบอันดับที่9ก็เถอะ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรทุเรศเลยนะครับ ถ้าเราดูจากนักเตะที่อยู่ในทีมผมเนี่ย stat มันค่อนข้างที่จะไม่ควรจบอันดับ9อ่ะ ยังไงก็เถอะครับ เอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่า ว่านัดชิงครั้งนี้เนี่ย ใครจะได้เป็นแชมป์ FA ครับในครั้งนี้กัน ปะ11 ตัวจริงของผมก็ตามนี้เลยนะครับผม แต่ว่าคือถ้าใครติดตามเพจผมอยู่อะผมจะโพสต์ลงไปในเพจด้วยนะ ว่าผมเนี่ยขายนักเตะคนหนึ่งออกไป ที่ชื่อว่าไอ้โฮอะ stat มันจะเยอะหน่อย แล้วมันมีทีมหนึ่งที่ชื่อว่าอาแจกเนี่ยมายื่นซื้อไอ้โฮไปในราคาเกือบ2 ล้าน ผมก็น่าเงินอยากได้เงินครับ ก็เลยขายไปเลย แต่ก็ยังดีที่มีไอ้โทโรแจกอะไรเนี่ยแทนอยู่นะ กดเริ่มได้แล้วพ่อหนุ่ม แข่งที่เวมบลีย์นะ มาฝนตกด้วยเหมือนของจริงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ เราใส่เสื้อสีขาวนะครับ โหทำไมเริ่มมาไม่กี่นาทีแรก ฮัดเดอร์ฟิลด์ดูดีกว่าเราเยอะเลยวะ แถมเจสก้าโดนใบเหลืองด้วยนะ อ๋อแล้วผมก็เปิดแบบแต่ไฮไลท์อย่างเดียวเหมือนเดิมนะ แล้วฟรีคิกครับ วิลเลียม โอ้โห แม่งกูโดนขึ้นนำอีกแล้วอะในไลท์ก็ห่วยแตก มาอัดคลิปแบบนี้ก็จะห่วยแตกอีกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร มันเพิ่งต้นเกมน่ะ เบรเนตครับ จ่ายมาฟานอาเคนกอดเฟรย์ออกข้ามาคุกค่า มาที่วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุสเปิดเข้ามาแล้วโหม่งไม่ได้โหม่งซ้ำซ้ำเข้าไป เอ้ย ตีเสมอได้อย่างรวดเร็วครับ โดยเกรเดล นี่ อันนี้ก็นักเตะซื้อมาใหม่นะครับ ตอนหน้าหนาวนะไอวินิซิอุสจูเนียร์ก็ซื้อมาตอนหน้าหนาวเหมือนกัน ขายโฮแล้วก็ซื้อมาเนี่ยแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก คือที่ขายโฮก็เพราะอยากได้มันเนี่ยแหละ เอาคุกค่าโดนใบเหลืองวะเอาอีกแล้วแม่งมาอีกแล้วบักวิลเลียมบักเดิมเลย โอ้ยที่นี่ก็ยิงแม่นเหลือเกิน เวลากูได้ฟรีคิกกูไม่เคยยิงเข้าแบบนี้เย็ดแม่ เอาหน่อยวินิซิอุสเปิดฟรีคิกมา มงเคลียร์ออกมาได้เก็บได้อยู่โทรแจก ฮุกค่ากอดเฟรจ่ายมาสวยคอมบัตติ ยิง เอ้ยเอาเว้ย แล้วคือกูโดนทีม แบบเนี้ย ยิงขึ้นนำตลอดคือเหี้ยอะไรวะกูไม่เข้าใจเลยวะ โดนเหลืองไป3คนแล้วครับ มาเตะมุม โอ้โหชนคานเด้งออกหลังไปเลย ยังไงสิต่อหมดเวลาไปเลยก็ได้นะกรรมการเอาไปทำฟาวเขาฟานอาเคน จ้างไซแล้วบะนี่ โดนอะไรอ่ะ เจ็บเหรอ โอ้วิลเลียมเจ็บเออดี เอาให้แม่ง เนี่ยไปเลยเอาให้มันออกจากสนามไปเลย น่าจะหมดครึ่งแรกแล้วนะครับ โถ่เหมือนมันจะยังลงต่อได้อยู่นะเมื่อกี้เนี่ยไอ้ฟานอาเคียนน่ะทำไมมันไม่เปลี่ยนตัวออกไปวะแม่งเอ้ย นี่ก็แต่จังหวะนี้เนี่ยผมขอเปลี่ยนเอาเจสกาซูสกี้ออกไปก่อนแล้วกันนะครับพอดูทรงแล้ว เหมือนจะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เปลี่ยนให้ตัวนี้มาเป็น Target Man แล้วกันนะพิโรวาโน่ ไปต่อเลย ดูเหมือนเราจะคุมเกมได้นะแต่ว่า เสียอย่างเดียวคือเราไปเสียประตูกับลูกฟรีคิกของบักวิลเลียมเนี่ยแหละ เอาแล้วจังหวะนี้ครับตัวแจกออกข้างมา บอสตินจ่ายมากอมบาติ ยิงติดเซฟเหรอโอ้ติดเซฟโคแมนนะครับผมมนุษย์ถ่านเตะมุมจังหวะนี้วินิซิอุส โอ้แม่งเปิดไม่ได้ลุ้นเลย เอาหน่อยดิวะโถ่เอ้ย อย่าบอกนะต้องมาลุ้นจุดโทษนะไม่เอานะ จังหวะนี้ครับแม็กแนทุ่มมาให้ดูฮานี่แล้วเหมือนจะชิบหายแล้วครับ โอ้ยเฮียเอ้ยกูรู้แล้วทำไมฮัดเดอร์ฟิลด์แม่งผ่านลิเวอร์พูลมาได้ไอสัตว์ ไม่ไหวแล้วมันโหแม่งเอ้ย ว่าเอาฮาซิโดมาเล่นแทนบอสตินดีกว่าวะ ไอปิโรวาโน่ลงไปแทนก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย เอ้ยเซฟได้อยู่ มันจะกระโดดหลายๆรอบเลยเฮ้ย เปลี่ยนตัว เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วนะ โดนนำอยู่ลูกหนึ่ง เอาให้ได้เอาให้ได้จุดโทษก็ได้ตอนนี้ขอจุดโทษก็ได้ เอ้ยโอ้ยวินิซิอุส เปิดมา โมโชว์ออกไปได้ ยังไง ไม่มีอาหารเลยไม่นะ โอ้ยเฮียกูโดนลูกบักชิบหายแล้วไม่นะอันนี้แม่ง โอ้ไม่ฮัตเดอร์ฟิล ถามจริง โอ้เกือบ โอ้ยยังชั่วหน่อยกู บุกเต็มกำลังเลยละกันแม่งเอ้ยไม่อะไรละจังหวะนี้ เอาหน่อยดิวะไอ้เหี้ยคือทีมมึง คือนักเตะแม่งดีกว่าชัดอะแต่ทำไม มันสู้ไม่ได้วะกูไม่เข้าใจ เปิดมา กอดเฟร แล้วยกมาจังหวะนี้โมงปิโลวาโน เว้ย เอาแล้วโคแมนแม่ง สาดยาวขึ้นหน้ามา แล้วใครเก็บได้ ผมว่าไม่น่ารอดแล้วว่ะ โดนท้ายเกมแม่งเอ้ย ผมน่าจะผ่อนเกมอะไอตอนที่ขึ้นนำได้เลยเอ้ยตีเสมอได้เวน พลาดว่ะ หมดเวลา กูไม่น่าคิดมาอัดคลิปเลยวะ ไม่น่าเลย คือถ้าไม่อัดคลิปอาจจะได้แชมป์ไปแล้วก็ได้นะ พอ part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน